โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะอยู่กับผมเป็นใครผมชื่ออัตนะฮะอ่า มาอยู่กับเกม Minecraft นะครับ ในเซิร์ฟของ Hypixel นะครับผมอ่า อยู่กับเมฆคุงนะครับ อืม
อีอี
มามามาเอามามา yes sir
เฮ้ย ใครต่อมาหาเราวะเนี่ย
ไม่รู้
เออ ช่างแม่งต่อทางให้เราละไป
โอ้โอ้โอ้
จัดการ เยอะ เฮ้ย เย้ฆ่าได้ตัวหนึ่ง
ระวัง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  เอา มา
มึงจะตกลงไปทำไมวะ ไม่รู้จักเปล่าลาวาเอลจีฮะ
โอ้โห ไอ้สัตว์โคตรเดือด
บาลา
โคตรเดือดเลยเย้
ลาวาเอ็มจี
เอาหายไปไหนวะเอา
ไม่ใช่หรอกกูจะตายเหี้ย บ๊ายบายเพื่อน
เชี่ยเหี้ยเหี้ยเอ้ยรอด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 
อ้าวเอ้ยไม่ตาย ลาวา เอ็ม แอล จี รู้จักเปล่า
ลาวาไม่ที
ก็มีแต่น้ำมาสักเอาลาวาแม่ง
ไม่มีนานมันใช้เราอะ ก็ไม่ไม่คุ้มอ่ะแต่
ผมว่ามีกันไปก็ดีนะเฮีย มีกันไปก็ดีสัส
เป็นไร เฮ้ยไม่ไม่ไม่เจอกันหน่อยเจอกันหน่อย
กูระเบิดแม่ง
ไอ้สัตว์แต่มันก็ตีให้ตายเลยเฮ้ย
เก็บมันทองมากูเห็นไอ้สัส
อ่ะเอาไปสี่สี่ เออตาย
โอ้ my
เฮ้ยเมฆล้างล้างล้าง
ไอ้เหี้ยตายเลย
อ๋อ กดเลย
ระเบิดอัดหน้าแม่ง
ไอ้เหี้ยเอ้ยตัดแม่ง
โอ้โหเหี้ยไม่เจอคีนอัพอ่ะเจอคีนอัพอ่ะ
ไม่เคยชนะเลยอะเมฆเนาะ
เจอคีนอัพไม่ใช่หรอก
นะฮะอาจจะเป็นเพราะ resource pack ที่ผมใส่ก็ได้นะครับผม
วิด่านนี้ด่านนี้กูชนะด่านนี้ก็ต้องชนะ
ด่านนี้ไม่เคยชนะนะกู
ด่านนี้กูโอพีมากเลยเนี่ย กูชอบมาก
เฮ้ยเอากล่อง มึงเอากล่องล่างกูเอากล่องบนจีเนาะ
เย็ด
อ่ะเกาะ ปิ้ว แค่กางเกงพอ
รู้ได้ไงว่ากูขันเก่งอ่ะ <laughs> กูขันเก่งจริงนะเนี่ย วิวไป
Hello motherfucker
เฮ้ยมีคนมา เนี่ยฝั่งนู้นฝั่ง
เอา
นู้น
ตกตาย
ใคร
มานาตกตาย
<laughs>
ป่ะไปฆ่าเลย
มันไม่อยู่ไอ้ควายต้องฝั่งโน้น
เอา มันมันออกมันออกอะ
เออ ไปเราไปเราไปกลางกันเดี๋ยว
เห็นควายตัวนั้นสองตัวมันกำลังมาหากู
โอ้ fucking hell เดี๋ยวเดี๋ยวยัง
ตายเหรอ ถอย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 
ไม่กู มีกูลาวาเอ็มจีแล้ว กูติดไฟมาแล้วเนี่ย
มึงก็ลาวา เอ็ม จี อยู่ได้แล้วเฮ้ยเจ้าก็ได้เจ้าก็ได้จะตายจะตาย
กูวิ่งกูวิ่งหนีอยู่
โอ้ยตายเอือ
มึงดูกูลาวาเอ็มจีติดไฟ
มันก็ลงทุนเกินเลยแต่
เอ็มจี
เฮ้ยไปเลยไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอือตาย
ไอสัตว์ลาวาเอ็ม
ระวังไม่ที
ไม่ใช่หรอกแม่งไม่ติดด้วยกูใช้สองครั้งเลย
ไอ้สัตว์มันก็ลงทุนเกินไอ้เหี้ยเออไอ้สัตว์แม่งกดตี
ไม่ติด กูไม่มีน้ำไอ้ทำไงวะ
เอ้ยเหี้ยเฮ้ยมึงเอามึงเอาด้านบนไปเอาด้านล่าง
แต่ลาวา เออ
โอ้ไม่มีดาบไปกูด้วย
กูมี
มีเกาะไว้มึงอ่ะ
เกาะมีแค่รองเท้ากับตีน
กูมีแค่ pickaxe เอามาตบก็ได้ อ่ะเอาไปเอาไป
กูมีแค่รองเท้ากับตีน
เอาเสื้อกางเกงไป
Let's go.
ไป
God bless America. เฮ้ยตอนนี้กูมีน้ำเว้ย
เบิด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 เฮ้ยฉันก็ได้ฉันก็ได้กูจะตายกูจะตายกูจะเอือก ไอ้สัส
เชี่ยไปฆ่าเพื่อนกูไปฆ่าเพื่อนกู ลุมกู
ตายเรียบร้อยสองตัว กดเลยไอ้เหี้ยโอ้โห
ไอ้หาลืมแต่
โอ้ย มันไปอย่างเงี้ย
What the fuck man
ปวดหัวเลย
ปวดขี้
โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โห ใครใครที่กินใครที่ดูคลิปนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินข้าวนะฮะ
อืม คนรวย เฮ้ยคนรวยเว้ย เกาะเมลอนไอ้สัส
เอาวะ เฮ้ย
คนรวยคนรวย รวยเฮียเลย
ปวดขี้เย้
มีมีดาบปะ
มีแต่ pickaxe
เอาดาบเป็นชาร์จไป
เอามา
ไม่ใช่ดาบเพชรนะดาบหิน
ว้าว เอามาแป้ง เอา
ไม่ต้องโดดไม่ต้องโดดเรามาตรงนี้
เอายามาเอายามา อยาอยาอยาไอสัตว์อยา เออเอามา
มาแล้ว อ้าวเฮียตีไม่โดนเลย กูตีไม่โดน เย้แมน
เออ เฮ้ยเพื่อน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 
โอ้ดิชิดคันโอ้ดิชิดคันเออ
เออ
อ้า
โอ้ย เฮีย
ตายเพราะไข่
มึงทำอะไรเพื่อนกู ฮะ
กูกำลังจะให้ของเลยไม่มาฆ่ากูละ
เออ
มันใช้ที่แอคตีมึงนะ
โอ้แม่งตายอนาถชิบหาย ไอ้เหี้ยกูไม่ยอมอ่ะสัตว์กูต้องชนะไอ้เหี้ย
กูต้องชนะ
ใช่กูต้องชนะเออเฮ้ยหรือว่าเราพูดคำนี้มันเลยไม่ชนะวะ
ซีซั่นนี้กูชอบ
สัตว์
นี่
ว้าว ไม่มีเหี้ยให้กูเลย
มีดาบป่ะ
ไม่มี โอ้ยเหี้ยกล้วยเอ้ย
One man oh oh fuck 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 me fuck me
<laughs> ตาย ไอ้เหี้ยมึงรีบเหรอ
แม่งรีบไอ้เหี้ย
โอ้
fuck me fuck me
เหี้ย เปิดคลิปมาไว้ก็ เอ้ยเมฆด่านนี้กูแหลกนะ
กูไม่สน
ไม่สน
เอ้ยอเมโรอเมโรอีกแล้ว
โอ้อเมริอเมริ yes yes
นี่พี่มี healing เพื่อน พี่มีสายฮิล โอ้พี่ได้ดาบพอดี พี่ได้ดาบแล้วน้องไปไปไปกันดีกว่า
ไม่มีดาบอ่ะมีแต่ fishing rod
นี่ไป
เอ้ยยังดีนะ pickaxe โยนให้กูแล้วแม่งไม่ตกอ่ะ
เอาผู้ชมของเจ้า พี่ไม่โยนแม่น
เฮ้ยไม่เกาะนี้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 
ไม่มีลาวา
ต่อเลยต่อเลย เฮ้ยเฮียธนูธนูธนูโอ้ย
มึง กูมีธนู
อย่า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 
ฮิวกันฮิวกัน
โอ้โหโอ้ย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 ธนูแม่งแรงธนูแม่งแรงเฮ้ยเมฆไปกลางเหอะเชื่อกู
อีกนัดเดียวจะตายแล้วเอ้ยได้แค่ตัวหนึ่ง
โคตรพยายาม
ฆ่าแค่ตัวหนึ่ง
โคตรพยายาม
ฆ่าเพื่อนมันได้แล้วกันนะควาย เออ
เฮ้ยอาจจะไม่ใช่เพื่อนนั้นเปล่า
มีคนเอาของ
สวัสดี guys เฮ้ยไม่ล้างล้างล้าง
เฮ้ยอะไร สลับดักคัน
เออ
โอ้ยเฮียอะไรกูตายแล้ว
ไม่นะ เอามันตายว่ะเมฆ
ไอ้เหี้ย นะเพื่อนเลยประมาณห้าคนที่มึงต้องฆ่าแล้วมีคนหนึ่งกำลังจะมาหามึงข้างหลังนะ
เฮ้ย
อีอีไอ้นี่บอกอีอี อีอี
<laughs> อี
มีบล็อก emerald เนี่ย รวยแล้วมึง
เอ้ย ไม่มีใครอยู่เลยวะ
เดี๋ยวพี่หาเนี่ย โอ้ยบวกกันแล้วอ้าว แม่งบวกกันเอ้าเฮียนี่ตกว่ะว่ะ เอาตายเลยมึง บวกกันเสร็จไอตัวที่ฆ่าได้แม่งตก เพื่อนมันตกลาวาตาย
เอ้า
โคตรอนาถดิ เลยคนนึงอ่ะอยู่ไหนวะ แล้วใครเขาทำเบียร์คอนวะเนี่ย
เฮ้ยนั้นตรงนั้นปะ
คอนเนี่ยใครทำไม่รู้
ตรงนั้นปะ
พี่บินหากัน พี่ warp ไปหามันไม่ได้มันไม่ให้กู warp พี่ต้องบินหาเนี่ย
มันอยู่ไหนอะ
กูไม่รู้ กูบินหาอยู่
เฮ้ยดาบ knockback แม่งเทพว่ะจริงๆเฮ้ยกูเห็นละกูเห็นละ
เยี่ยมไป ตื่นตื่น
ไอ้เหี้ย creeper นี่ไง
จะชนะแล้วเราจะชนะเราก็ชนะ
เฮ้ยจะได้จะได้ดิโว้ยจะได้ดิโว้ย
ชนะไอ้ ยิงมันเอ้ย
อ้า
easy easy นิกเกอร์
easy จี จี โอ้กูปิดแชทอยู่ลืม
ไอ้เหี้ยมันไม่ให้พิมพ์ what the fuck เหมือน
ชนะรอบแรกครับ โอ้ my god
ในรอบสามที
โอ้ my god โอเคเมฆอย่ามึงเข้าไปหมุนของก่อน
เหี้ยอะไรกูอยู่กับสตีฟแบบนึง
โอ้ my goodness
มึงเล่นเป็นเลย มึงเล่นเป็นเลยสตีฟกูไม่ยุ่งกับมึง อ้าวไอ้นี่พี่เต็มละร้อยละ
โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe มีอะไรก็คอมเมนต์เลยนะครับโอเคนะฮะจบเลยแค่นี้ก่อนนะฮะบ๊ายบาย รักทุกคนครับ
ไอ้ทีมคิว